ขอเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ พี่น้องผู้รักสุขภาพทุกท่าน วันนี้ มาพบกันอีกแล้วนะคะ สำหรับเมนูสุขภาพของเรา เรารู้สึกว่าเราจะเสนอเมนูน้ำมาหลายวันแล้วนะคะเป็นประเภทแกงนะวันนี้เราจะขอเสนอเมนูที่ผัดบ้างค่ะแต่ผัดของเราไม่ยากหรอกค่ะ ผัดของเราก็คือผัดน้ำนะคะ <laughs> ผัดน้ำแล้วก็ วันนี้เราจะเสนอเมนูผัดถั่วงอกค่ะเป็นถั่วงอกไร้สารของเราเราปลูกเองนะคะเราเพาะเองค่ะ ไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ เมนูผัดถั่วงอกของเราก็วัตถุดิบก็มี ถั่วงอกนะคะถั่วงอก บวบเหลี่ยมนะคะแล้วก็มะเขือเทศข้าวโพด แล้วก็ เครื่องปรุงก็มีเกลือค่ะอันนี้คือวัตถุดิบของเรานะคะต่อไปไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ
มาดูขั้นตอนการทำผัดถั่วงอกสุขภาพของเรานะคะ ก่อนอื่นเลย เราก็จะใส่น้ำแทนการใช้น้ำมัน รอน้ำเดือดค่ะ พอน้ำเดือดได้ที่แล้ว เราก็เริ่มใส่ข้าวโพด ตามด้วยมะเขือเทศ เพื่อดึงความหวานของข้าวโพด และความเปรี้ยวของมะเขือเทศนะคะ เป็นการทำให้อาหารของเรามีรสชาติกลมกล่อมมากขึ้นค่ะ เมื่อข้าวโพดและมะเขือเทศเริ่มมีกลิ่นหอม เราก็จะตามด้วยบวบเหลี่ยมค่ะ คนให้เข้ากัน พอบวบใกล้สุกแล้ว เราก็จะใส่ถั่วงอกลงไป ถั่วงอกที่เราปลูกเองนั่นแหละค่ะ คนให้เข้ากัน
ถั่วงอกลงไป ใส่ถั่วงอกลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ โฟกัสไป
เมื่อถั่วงอกเริ่มสุก มาถึงขั้นตอนสำคัญแล้วค่ะ เราก็จะโรยเกลือ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตักเสิร์ฟร้อนๆได้เลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะ เมนูสุขภาพ ของเราวันนี้สำหรับผัดถั่วงอก เราไม่ต้องใช้น้ำมันค่ะ เราใช้น้ำอย่างเดียว ก็ เป็นเมนูผัดน้ำแหละค่ะของหลักการของเราเราไม่ใช้น้ำมัน เราก็เลยใช้วิธีการผัดน้ำเราจะพบกันใหม่ในเมนูต่อไปนะคะ จะเป็นเมนูอะไรก็คอยติดตามนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ